เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของ ไลน์ นะครับ โอเค เราเตรียมรูปพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็โหลดลงในเครื่องนะครับ เดี๋ยวรูปเรา รูปเราอยู่ตรงนี้นะ เราใช้รูปนี้นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องนะครับ โดยคลิกตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวก่อน ถอยหลังก่อน ครับ เดี๋ยวเราจะแตะตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องมือถือเรานะ จากนั้นเราก็จะไปที่ ไลน์ นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับ อ่า เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะ ไปที่ ไลน์ ครับ ไปที่ ไลน์ ไปที่หน้าหลักก่อนนะ หน้าหลักก็คือที่มันมีรูปบ้านอยู่ตรงนี้นะ รูป Home ปุ่ม Home โอ้ย ปุ่ม Home ก็คือปุ่มนี้นะ ปุ่ม Home คือปุ่มนี้นะ โอเค กดปุ่ม Home เลยนะครับ แล้วมันก็จะมี อ่า ฟันเฟืองอยู่ข้างบนนะครับ นี่ กดรูปฟันเฟืองนะครับ ตึ๊บ แล้วก็กดที่โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์เราก็คือตรงนี้นะ นี่ นี่ครับ เข้ามาถึงแล้ว ทีนี้มันก็จะมีรูป อ่า background รูป background ก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ส่วนรูปโปรไฟล์เรานะครับ เราก็คือคลิกตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะคลิกที่รูปเราเพื่อเปลี่ยนรูป คลิกเลย อ่า เมื่อกี้เราบันทึกไว้ในเครื่องแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องไปเปิดกล้องนะครับ เราก็เลือกรูปจากตัวนี้นะ อันนี้นะครับ เราเลือกรูปจากตรงนี้นะ แตะเลย อ่า นี่ไง เจอแล้วรูปเรา ก็ย่อให้ ย่อขยายให้เหมาะสมกับกรอบนะครับ แล้วกดต่อไป แล้วก็เสร็จสิ้น แค่นี้ครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย